สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉาสังฆังสรณังคัจฉามิ
ฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานินะโภคสัมปทานเสเลนะนิพุติงยันติตัสมาติลังวิโสทะเยน ละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวียนจานจรณะสัมปันโนสุขโตโร อนุตตโรปุริสธรรมสารติสังฆาเทวมนุส สังพุทโธภะคะวะติตวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก ติโกเอหิปันติโกโอปันยิโกปัญจตังเวทิตาโพเวนโยหินติตุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสามิอันติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังตาลิปุริสยุกานิอันตโพนาหุนายโยปาหุนายโยตาขินายโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตรังหันธรรมปิเนมิตสาวุธังตัง โอลกเตนะมาลานัน โมเนนโตตังเตตัสสะภวตุเตริยมังคลานินาลากิเรียง อธิมันตะปัวตังตาวังกิจังกรรมตเนวตุตานุนันตังเมตัง อภิทินาทิตวาโมเนนโตตังเต ภวตุเตติยมังคลานิหัวเกียนตการกรรมติหันตตุตาน ตังตาวันติโยอันตนปตังกุริมาลวันตังเอเตียง กัตมโนอันทิตวาโมนินโตตันเตย ภวตุเตติยมังคลานิกตวานการตมุตลังอิวคาม เทียนจายโตตวัจนังดนกายมันเตยตันเตยนะโตปิตมนังอติอันตปัวตังปัญญา อาจาริโตอาจิตวามุนินโตตันเตย ภวตุเตยติยมังคลานินันโตปนันตพุทธกังกวิตินาน มุนินโตตันเตยตัสสะภวตุเตยติยมังคลานิตุกาหเตียน นาตุตันตหันติตวามุนินโตตันเตยตัสสะภวตุเตยติยมังคลานิเอตัง ชยมังคลาอันตกาตายโยวาจันโนตินาติเนน มาตันเตยอิตวานันเนกวิวิตานิจุปัน นิมากังสุขังอติกมายนโรตปัญโยมหาการุณิโก
นาโถหิตายะสาปปา
นิ นังโมเรตวาปาลเมตาปาปันโตตัมโมติโมตมังเอเตนะ ทวันเตนะหวันตเตชยมังคลังทยันตัวโพธิยาน ทางขยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิจโย ชยานตุจยมังกเลนะปลานิตปันลังเกเสเสปตวิโภกเลน ตามปะพุนตานังอาคาปันตัวปมวนตติตุนังกาตังตุมังกลัง ตังโตหนติตังตุกันโนตุโมหนโตจตุเยนตังตัง จิตปตังกินังกายกรรมังวาจากรรมัง กินังปตังกินังมโนกรรมังปตังปมังกลัง ปเทวตาตามปพุนตานุภาเวนะตตาโสเตภวันตุเตง ธรรมังกลังลาขันตุตาปเทวตาตาปสัมปาน
รอบแต่ผ้าว่า ออกจาก ถูก
เวนะตตาโสเตภวันตุเตภวตุตาปมังกลังลา ตาตามปสังฆานุภาเว โสเทียงภาวันตุเต
ไปตั้งใจถวายข้าวขึ้นนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสูปะ
อิมังสูปะ
พยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนาง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวลัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเทมะ
ปูเชมะ
ต่อไปตั้งใจถวายทานนะครับ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมยังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
มาตกาพัตตานิ
สปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตตานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มาตกะภัตตาหาร
ซึ่งมาตกาภัตตาหาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มาตกะภัตตาหาร
ซึ่งมาตกาภัตตาหาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และผู้ที่ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
และผู้ที่ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
คุณครูปัชฌาย์และอาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
ตลอดกระทั่งคุณพ่อสุดทรงสุภาพ
กับทั้งคุณพ่อสุดทรงสุภาพ
ผู้ที่ทำกาละล่วงลับไปแล้วนั้น
ผู้ที่ทำกาละล่วงลับไปแล้วนั้น
จงได้ส่วนแห่งทานนี้
จงได้ส่วนแห่งการนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเท
ตลิอดกาลและนานเทอญ
น เอาข้าวต้มไปถวายหน่อยฉันไม่ฉันก็ไม่เป็นไรที่เดี๋ยวข้าวต้มไปสักถ้วยไม่ฉันไม่ฉันไม่เป็นไรถวายหน่อย ถวายไปก่อนฉันไม่ฉันไม่เป็นไร
จับจับผ้าถุงมือนี้จับผ้าถุงมือ
แต่เดี๋ยวโกหกพระว่า
จับจับผ้าดิจับผ้าไว้จับผ้าไว้ โอ้ย จับจับ
พอแล้วพอแล้ว อ่ะเลย เอาใส่จานไหม
เอามาเดี๋ยวต่อรถเข็นนะ ได้นะ เดี๋ยวรถเข็น
เมื่อกี้ใครถวายน้ำ หิวน้ำได้
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปตโมทุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปตโมทุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปา มิโน อุปาทิตวานิโรธันติ เตสังโฆปตโมทุโข
เอาขยับเลยขยาย ถอยเลยมาเลย
บุญเหล่านี้ก็จะแปรสภาพเป็นข้าวเป็นผ้าเป็นยาเป็นบ้าน เป็นทิพยสมบัติทิพยวิมาน เป็นความสุขความเจริญ หรือจะกล่าวว่าถ้าญาติของเราต้องการอะไรเนี่ย อำนาจของบุญ จะแปรสภาพเป็นสิ่งที่ญาติของเราพึงปรารถนา ฉะนั้นโบราณบัณฑิต ท่านจึงได้กล่าวยกย่องว่าการทำบุญให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ใครได้แสดงออกในส่วนนี้ ก็นับว่าเป็นมงคลที่สูงสุด คนโบราณจะกล่าวอยู่เสมอว่าคนที่มีความกตัญญู ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะไปอยู่สถานที่ใด ย่อมเป็นที่รัก ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย รวมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ฉะนั้นวันนี้เราทุกคนทุกท่าน ได้พร้อมใจกันตั้งใจกันกระทำบำเพ็ญบุญกุศล แม้ว่าคุณแม่ไม่สะดวกจะมาวันนี้ แต่เราในฐานะเป็นลูกเป็นหลานก็เป็นเหมือนตัวแทนของคุณแม่ จัดงานให้กับคุณพ่อได้ดีที่สุด เรามาร่วมใจกันทำบุญทางทานการกุศล คุณพ่อก็ชื่นใจแล้วบำเพ็ญให้ จึงนับว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้น ให้เราได้มีโอกาส ยึดมั่นในคุณงามความดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในนามคณะสงฆ์ก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ที่บรรดาลูกหลานครอบครัวทรงสุภาพได้ตั้งใจกระทำบำเพ็ญ คุณพ่อสุดทรงสุภาพและญาติทั้งหลายที่ลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว วิญญาณท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะอยู่ภพภูมิใดขอให้รับรู้รับทราบกระทำการอนุโมทนา วิญญาณใดที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ วิญญาณใดที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกุศลผลบุญคุณงามความดีจงมาเป็นผลพรคุ้มครองปกปักรักษา ให้ลูกหลานครอบครัวทรงสุภาพและผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขพบแต่ความเจริญ สิ่งใดที่ล้ำธรรมใดที่เลิศ พรใดที่ประเสริฐขอจงบังเกิดมี กับบรรดาเราท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ โยมตั้งใจสวดนะ โลทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันตันตุสัพพะโล โควินันตตุมาภวันวันตรายโยสุขิโนจันตารโธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาคาติเมอาคาติเมยาติเม นาหิโรนางวาโสโตวะยาวันยาปริเทวนานาตังเตตันนามันตายะเอวะเตียงตันติยาตโยอายัญจะโก ทากินาเตียนาตังกามิโตปฏิทิตาเทียกลันตังอิตายะตถานาโตอุปกามปฏิโตยาติตังมนตายันนิตาทิโตเปตัน จันตปตาอุราลาพลันจะเพียงโกนามัน ปฏินังตวงเหหิปุญญังปตุตังอนาปตันเตียติริอายุจวันนน ทางวันเตียตยตวาตตวันตาจาอายุ ภวันโตเตภวะตุตามปมังกลังรังขันตุตามบัน วตาสัมภพุทธานุภาเวนะสตาตนภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรามังคลังรัง ตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนะสตาสทิ ภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาหังภันเตวะเสสังธารินียังโภชนียังโวนิสเกทะอาหารที่เหลือจากพระสุธาตุอันขาวและหวานขอเป็นทานมนุษย์และสัตว์ได้บริโภคโดยทั่วกันด้วยเทอญ
สาธุ
ขอเชิญกราบพระพร้อมๆกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ความความของเรานะ เรียบร้อยแล้วถือโอกาสเจริญพรลานะ เห็นวัดเตาเหลืองก็บอกว่าจะมีพระมาประมาณเจ็ดรูปมาฉันเพล
ครับครับ
เตรียมไปสักสองวงแล้วนะ